อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
อู้จ๋าสนทนากั๋นในช่วงเจ๊าวันนี้ในรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า คุณผู้ชม เฮาจะมาอู้จ๋ากั๋นในหัวข้อเรื่องของก๋านจัดงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ประจ๋ำปี๋ 2566 เจ้า รายละเอียดของก๋านจัดงานในปี๋นี้จะมีความพิเศษและไฮไลท์สำคัญอะหยังพ่อง เดี๋ยวเฮาได้รับเกียรตินะเจ้าจากสองท่านตวยกั๋นตี้เข้ามาอู้จ๋ากั๋นในช่วงของรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า ขอแนะนำเลยนะเจ้า ท่านแรกเจ้า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สันติ ฉันทวิลาสวงศ์เจ้า เปิ้นมาในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ประจ๋ำปี๋ 2566 นะเจ้า และแหมนึ่งท่านเจ้า คนนี้ก็พิเศษเหมือนกั๋นนะเจ้า หื้อเกียรติมาร่วมในรายก๋านของเฮาตวย คุณประเสริฐศักดิ์ บุตรสาเจ้า เปิ้นมาในฐานะคณะกรรมการจัดงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ประจ๋ำปี๋ 2566 นะเจ้า ซึ่งท่านก็เป๋นปลัดอำเภอปกครองอำเภอแม่ริมตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้าทั้งสองท่านนะเจ้า
ครับ
เป๋นเกียรติจ๊าดนักเลยเจ้า มาอู้จ๋ากั๋นในรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือ ก่อนอื่นเลยต้องขอถามเรื่องรายละเอียดก๋านจัดงาน ตี้มาตี้ไป ความสำคัญอะหยังจาใดพ่องนะเจ้า
เป็นหน้าที่ผมแล้วนะครับ <coughs> หลายปีมาแล้วนะครับ จุฬาลงกรณ์ก็ทำหน้าที่ดูแลเรื่องวัฒนธรรม ส่วนทางเมืองเหนือนี่ก็จะมีศูนย์กลางอยู่ที่แม่ริม อยู่ที่พระตำหนักเจ้าดารารัศมีเนี่ย เราดูแลมาหลายปีแล้ว งานพัฒนาจากเล็กๆ น้อยๆ ตอนนี้ก็หลายปีมาแล้วก็มีความลงตัว มีความลงตัวก็คือเราจะมีงานประเพณีส่วนหนึ่ง
เจ้า
แล้วก็มีงานสืบสานส่วนหนึ่ง ซึ่งท่านอำเภอก็จะเข้ามาเกี่ยวข้อง
เจ้า
นะครับ ให้ชาวแม่ริมรู้สึกว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีความสำคัญ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดที่เรามีงานมีการเนี่ย มันเรื่องราวมันนานมาแล้ว นานมาแล้วก็คือเมื่อประเทศเราเนี่ยเปิดในประมาณตอนต้นของรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะเห็นว่ามีฝรั่งมังค่าเข้ามาเยอะนะครับ ในประเทศของเราเองเราก็จะมีบ้านเมืองใกล้เคียงกัน เช่นพม่า
เจ้า
มีอย่างโน้นอย่างนี้ เชียงใหม่นี่ก็เป็นพื้นที่หนึ่ง ซึ่งมีความเป็นอิสระอยู่พอสมควร
เจ้า
แล้วหลังจากนั้นมาความเป็นอิสระเนี่ยก็เริ่มตัดสินใจแล้วว่า ชาวล้านนาเชียงใหม่น่าจะมาอยู่สยาม แล้วก็เริ่มมีการผูกพัน ในความผูกพันเนี่ย ก็มีเจ้าดาราเนี่ยเป็นตัวแทนที่สำคัญไปอยู่ที่กรุงเทพ ไปเป็นพระราชชายา และความสัมพันธ์นี้ระหว่างกรุงเทพกับล้านนาก็ผูกพันกันมากขึ้น
เจ้า
แล้วก็เรื่อยมา จน สิ้นรัชกาล
เจ้า
จนสิ้นรัชกาล เจ้าดาราก็กลับมาอยู่ที่เชียงใหม่ และเดิมทียังไม่ได้มาอยู่แม่ริมนะ
เจ้า
ก็ไปอยู่ ที่วังของท่าน บ้านของท่าน
เจ้า
จนได้มา ลองขบลองคิดดู เข้าไปในกรุงเทพก็ได้ความรู้อะไรบางอย่างจากกรุงเทพ ในขณะนั้นกรุงเทพเองก็มีความเชื่อมโยงกับโลกภายนอก
เจ้า
เพราะว่าในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยโอ้ฝรั่งมังค่าเริ่มมาแล้ว ท่านก็จะเห็นภาพทั้งในส่วนของเชียงใหม่เอง
เจ้า
ส่วนกรุงเทพที่ใหญ่ขึ้น
เจ้า
และส่วนของโลกซึ่งฝรั่งมังค่าเข้ามา ท่านก็สะสมตรงนี้เมื่อท่านกลับมา ที่ เชียงใหม่ ก็ได้พยายามหาพื้นที่นะครับสุดท้ายก็ได้ที่แม่ริมเนี่ยครับ
เจ้า
ความรู้ต่างๆที่ท่านสั่งสมมาระหว่าง ตั้งแต่ เล็กแต่น้อยจนได้ไปอยู่ในวังหลวงก็สะสมรวมกันเข้า แล้วก็ตอนท้าย ที่มาอยู่ที่แม่ริมเนี่ย ความรู้ต่างๆเหล่านี้ก็ค่อยๆ พัฒนาต่อ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นตั้งแต่พื้นฐานเลยก็คืองานเกษตร
เจ้า
เกษตรพื้นๆนี่ก็พื้นๆไปแต่ท่านไปเห็นว่ามันมีผลไม้ผักซึ่งมาจากเมืองนอก
เจ้า
น่าจะเป็นประโยชน์ในแง่อาหารการกินท่านก็มา
เจ้า
เพิ่มพูนความรู้ทางด้านฟ้อนรำทางด้านผ้าทางด้านอะไรท่านเอาหมดเลยมาพัฒนาที่ แม่ริมที่พระตำหนักเนี่ย
เจ้า
ไอ้ความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็ค่อยๆสะสมทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็หาคน มาดูแลนะครับ มาช่วยกันมาทำให้เกิดขึ้นและความเป็นมาดังนี้เราก็จะรู้สึกว่า คนเชียงใหม่โชคดีเนาะ แม่ริมโชคดีเนาะเพราะได้ความรู้เดิมและได้ของใหม่มาเติมเข้าไปด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้วัฒนธรรมต่างๆเนี่ยจึงไม่ใช่แต่ของเก่าอย่างเดียวมีของใหม่เข้ามาด้วย แล้วก็พัฒนามาและนี่เป็นบทบาทของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่สำคัญ
เจ้า
ที่จะเข้ามาดูแลว่า เดิมทีเราก็มีอยู่แล้วละที่กรุงเทพแต่เมื่อเรามีบทบาทได้รับความไว้วางใจให้มาดูแลมากขึ้น เราก็เอาเรื่องราวต่างๆประวัติศาสตร์ของท่านเนี่ยมาขยายความ มาค่อยๆทำทีละเล็กทีน้อยหลายปีก่อนนะปี 2540 กว่าก็ทำเพียงเล็กๆน้อยๆแต่หลายปีผ่านมาแล้วก็พัฒนาแล้วก็ทำใหญ่ขึ้น
เจ้า
ทำใหญ่ขึ้นก็ทำให้ใครอ่ะทำให้คนเชียงใหม่ทำให้วัฒนธรรมล้านนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทำให้คนแม่ริมนะครับเนี่ยท่านนายอำเภอมาเนี่ยก็จะมาช่วยอย่างยิ่งเป็น
แม่น
ผู้ที่จะประสานระหว่างชาวบ้าน กับพระตำหนักแล้วก็คนทั้งหลาย
เจ้า
ผมพูดมากไป
<laughs>
<laughs> คือจะเห็นว่า พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย เราจะมี อย่างอื่นเข้ามา เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ เรื่อง เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะแต่ผมว่า
แม่นเจ้า
จริงๆมันก็แปลว่าวัฒนธรรม วัฒนธรรมเนี่ยมองในแง่สวยงามก็ได้ มองในแง่ค้าขายก็ได้ท่องเที่ยวก็ได้ และนี่เป็นแนวโน้มที่พัฒนามาสู่ปัจจุบันนี้คือการท่องเที่ยว แล้วก็ทำให้คนรู้จัก หลายปีผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าฝรั่งมังค่าคนจีนอะไรต่างๆที่เข้ามาเที่ยวเนี่ย
เจ้า
ก็ สนใจนะครับ
อืม
และไม่เฉพาะคน ฝรั่งมังค่านะคนท้องถิ่นก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรู้จักตัวเอง รู้จักบทบาทของเจ้าดารารู้บทบาทที่ไปเชื่อมโยงกับโลก
เจ้า
นี่คือจุดสำคัญของวันที่ 9 ธันวาของทุกปีนะครับ
อืม เจ้า
เอาเท่านี้ก่อนไหมแล้วจะมีอะไรถามต่อนะครับ
<laughs> อยากจะถามอัดอั้นตันใจเหมือนกันเจ้าเพราะคิดว่าผลงานของเจ้าดารารัศมีที่ทำเพื่อคนเจียงใหม่โดยเฉพาะในพื้นที่แม่ริมเยอะแยะมากมายเลยเจ้าแล้วจะจัดนิทรรศการหรือว่าจะรวบรวมผลงานของเปิ้นหรือว่าฮื้อความฮู้ถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันเนี่ยจะได้ดูเหมือนว่างานก็จะยิ่งใหญ่เหมือนกันในปีนี้จัดเมื่อใดอย่างใดแล้วก็จะมีรายละเอียดอย่างของเจ้าภายในงาน
เอาเลยครับ อืม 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 เนื่องจากว่าเป็น งานตรงนี่คือวันที่ 9 นะครับของทุกปีไม่เป็นวันสิ้นตรงคล้าย
เจ้า
<clears throat> วันสิ้นของท่านเราก็จัดวันที่
เจ้า
9แต่เนื่องจากว่าจุฬาลงกรณ์เนี่ยมี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะต้องเข้ามาดูแลด้วย จะมาจัดเฉพาะวันที่ 9เนี่ยมันจะ
แน่นไป
แน่นไปแล้วก็รวดเร็วไปเราก็เลยจัดคืนวันที่ 8 ด้วยนะครับ
อืม
คนจากกรุงเทพก็ได้บินมานั่งรถมาแล้วก็ได้มาพักนิดนึงก่อน
อืม
เราก็จะมีอะไรกันนิดหน่อยเช่นมีจัดนิทรรศการบ้างจัดดนตรีบ้างฟ้อนรำบ้างเพื่อ
เจ้า เจ้า อืม
สงบสติอารมณ์แล้วก็ตั้งหลักตั้งตัวให้ได้ซะหน่อย
เจ้า
แล้วก็รุ่งเช้าวันที่ 9 วันตรงแล้วก็มี งานบวงสรวงนะครับ
อืม
มี งานบุญพระต่างๆนะครับ
เจ้า
แล้วก็ไล่เลื้อยไปเรื่อยๆมีหน่วยราชการต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยทำให้งานเนี่ยมีความสำคัญขึ้น ก็ดึงดูดประชาชนแถวๆนี้ให้เข้ามาดูแลให้ความสนใจนะครับ งานมันจะค่อยๆพอกพูนขึ้นมาที่นิดหนึ่ง โอกาสที่สำคัญเนี่ยก็จะมีท่านนายอำเภอที่จะช่วยดูแลว่าพื้นถิ่นนี่มีอะไรบ้าง เอามาอวด ของดีแม่ริมอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้
เอามาอวด
ต้องหื้อท่านได้ถ่ายทอดเลยนะเจ้าว่าเอาหยังมาโชว์ มาจัดแสดงพ่อง
ครับ และนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่พวกนักท่องเที่ยวและคนต่างประเทศเขาสนใจ เพราะบ้านเมืองเขาไม่มี เขาก็มาดูตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกท่านนายอำเภอว่า ท่านปลัดอาวุโสว่าช่วยดึงเอาของดีๆ ทั้งหลายที่ซ่อนๆ อยู่ออกมา เพราะบางทีชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าไอ้อย่างนี้เป็นของดี อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ ก็ให้มาอวดซะ แล้วชาวเชียงใหม่หรือชาวอื่นๆ ก็ตามเนี่ย ที่สนใจว่าเราซอฟต์พาวเวอร์ของพื้นถิ่นเราเป็นยังไง ก็เดี๋ยวท่านนายอำเภอ ท่านปลัดจะช่วยขยายความต่อนะ
เจ้า ครับ ถือได้ว่าก็เป๋นไฮไลท์สำคัญตี้คนก็รอชมทุกๆ ปี๋เลยนะเจ้า และตี้สำคัญเนี่ยคือภารกิจของเจ้าดารารัศมี เปิ้นจะดึงประชาชนเป๋นหลัก เหมือนประมาณว่าถ่ายทอดความฮู้ตี้เปิ้นมี หื้อต่อยอดหื้อปี้น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยเอาไปสานต่อ แล้วก็ฮักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเอาไว้ นี่คือหัวใจ๋หลักสำคัญตี้เฮาหันได้ในภารกิจของเจ้าดารารัศมีมาตลอดนะเจ้า ทีนี้ภายในงานเจ้า จะมีไฮไลท์อะหยังตี้สำคัญพ่อง ตี้ว่าจะหื้อประชาชนในพื้นที่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมจาใดพ่องเจ้า
ครับ ในนามของอำเภอแม่ริมนะครับ ในฐานะคณะกรรมการการจัดงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ปี 2566 นะครับ
เจ้า
ในส่วนของวันที่ 9 ธันวา 2566 ณ พระตำหนักดาราภิรมย์ของเรานะครับ ในช่วงเช้า หลังจากที่เราเสร็จพิธีบวงสรวงสักการะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล แล้วก็วางพวงมาลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลำดับต่อไปครับ จะเป็นการเข้าสู่การจัดงานสืบสานประเพณีภายในงานนะครับ โดยเริ่มจากการจัดขบวนแห่เครื่องสักการะต่างๆ นะครับ จากหน้าอำเภอแม่ริมนะครับ ไปยังพระตำหนักนะครับ
เจ้า
โดยขบวนดังกล่าวนะครับ จะประกอบด้วยเครื่องราชสักการะนะครับ กลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่แต่งชุดพื้นเมือง กลุ่มช่างฟ้อนนางรำจากทุกตำบลนะครับ มากกว่า 200-300 คนนะครับ
เจ้า
มีช้าง มีม้า แล้วก็มีกลุ่มมวลชนต่างๆ นะครับ ที่แต่งชุดสวยงามตามแบบของพระราชชายาเจ้าดารารัศมีของเรานะครับ
โอ้ สักกี่คนนะเจ้าในขบวน
ในขบวนนะครับ ในปีนี้เราคาดว่ามีไม่ต่ำกว่า 500 คนครับ
โอ้โห อันก็ยาวขนาดเลยก่ะเจ้า
โดยเคลื่อนตัวเข้าไปที่ภายในงานนะครับ และก็นำเข้าไปสู่การเปิดพิธีจัดงานสืบสานประเพณีของเรานะครับ
เจ้า ทีนี้เปิ้นบอกว่าก็จะมีก๋านแสดง ก๋านร่ายรำ ก๋านโชว์ต๋ามบูธต่างๆ เกี่ยวกับงานผ้า เหมือนอย่างตี้ขนมาอยู่ในสตูดิโอของเฮาบ่าเดี่ยวนี้
ใช่ครับ
คุณผู้ชมจะสังเกตหันได้เลยนะเจ้าว่าจะมีผ้าสวยงามเยอะแยะมากมายเลย ตี้ประดับอยู่ตรงนี้ จ้วยอธิบายได้ก่อเจ้า เผื่อคนตี้สนใจ๋เปิ้น เอ๊ะ เปิงใจ๋ชุดนี้แล้วเปิ้นใค่หัน เปิ้นอยากจะ <laughs> จับจองเป๋นเจ้าของอย่างเงี้ยเจ้า
นะครับ ในส่วนของพิธีการจัดงานสืบสานประเพณีนะครับ ภายหลังที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้เปิดงานแล้วนะครับ สองส่วนสำคัญที่อำเภอรับผิดชอบนะครับ ก็คือการออกร้านค้าโอท็อปนะครับ โดยสินค้าที่โชว์อยู่ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ
เจ้า
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการนำมาจำหน่ายมาแสดงให้พี่น้องประชาชนได้ชมได้ช็อปนะครับ
เจ้า
ในส่วนของสินค้าโอท็อปนะครับ รับผิดชอบโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ริมของเรานะครับ มีร้านค้ามากกว่า 50 ร้านนะครับ นำของผลิตภัณฑ์ในพื้นที่นะครับมาแสดงมาโชว์
เจ้า
อย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะครับ ว่าของดีของอำเภอแม่ริมเรานะครับ
เจ้า
และต่อมานะครับ ในส่วนของอีกบริเวณงานนะครับ ในส่วนหนึ่งก็จะมีการออกร้านกาดมั่วโคฮอมนะครับ
อ๋อ
รับผิดชอบโดยสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ริมของเรานะครับ
เจ้า
ก็จะมีการชม ชิม ช็อป สินค้า อาหาร พืชผักผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นของเรานะครับ
เจ้า
ทั้งพืชพื้นเมืองและพืชเมืองหนาวครับ
เจ้า อันนี้ก็คือไปงานเดียว
ครับผม
เหมือนได้ไปช็อป ไปชิม แล้วก็ไปชิลด้วย
ครับ
<laughs> ซึ่งเป๋นสินค้าในพื้นที่
ครับ ภายในบริเวณงานครับ
ภายในบริเวณงาน สินค้าตี้นำไปออกร้านเนี่ยเจ้า เป๋นของปี้น้องจาวแม่ริม
ส่วนใหญ่เป็นของพี่น้องชาวแม่ริมหมดครับ
อ๋อ
ทั้งเกษตรกร ทั้งผู้ออกร้านค้า และก็ผู้ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆ ครับ
โอ้ ไฮไลท์เด่นๆ นี่ก็มีนักเหมือนกั๋น ในพาร์ทของก๋านแสดงละเจ้า
การแสดงปีนี้นะครับ การแสดงได้รับผิดชอบโดยสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่ริมของเราครับ ได้เชิญประสานงานช่างฟ้อนนางรำทั้งในพื้นที่
เจ้า
และต่างพื้นที่ที่จะร่วมกันมารำลึกถึงและเทิดพระเกียรติพระราชชายาของเรานะครับ
เจ้า
ทราบว่ามีหน่วยงานที่มาลงทะเบียนแล้วมากกว่า 40 ชุดนางรำครับ
40 ชุดนางรำ แต่ละชุดนางรำนี่จะแต่งเหมือนเดียวกั๋นหมด หรือว่าคงเอกลักษณ์ของแต่ละตี้
แต่ละพื้นถิ่นแต่ละท้องที่ครับ
อ๋อ เอามารวมๆ กั๋น เหมือนเป๋นก๋านฟ้อนรำฮอมปอยเหมือนกั๋นเนาะ
ใช่ครับ
รวมแรงรวมใจ๋กั๋นนะเจ้า
ใช่ครับ
ความพิเศษนอกเหนือจากนี้แล้วเจ้า หันว่าจะมีก๋านสาธิตตวยกา สามารถตี้จะเข้าไปเฮียนฮู้ได้ในงานนี้ มีก๋านสาธิตอะหยังจะใดพ่องนะเจ้า
ในส่วนของสภาวัฒนธรรมนะครับ ได้จัดเตรียมซึ่งการละเล่นพื้นบ้านไว้นะครับ
เจ้า
และในส่วนของการสาธิตก็จะมีของหมอเมืองนะครับ นำโดยแพทย์พื้นถิ่นของเรานะครับ ในการนำสมุนไพร มาประยุกต์ใช้ในการรักษาโรคนะครับ
อ๋อ
ครับผม
นี่คือจะได้หันตวยกับเจ้าในงานนี่
ภายในงานครับผม
ไปเฮียนฮู้ได้ตวย
ใช่ครับ
ไปชอบได้ตวย
ได้ครับ
เสื้อผ้าแต่ละชุดเนี่ยติดใจอยู่นะเจ้า เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเวลาเราไปเนี่ยเราบ่ได้การชอบอย่างเดียวแต่ว่าเรายังสามารถที่จะไปเฮียนฮู้ถึงแหล่งต้นกำเนิดได้ตวยเปิ้นจะมีจำหน่ายไปตั้งแต่วันใดถึงวันใดนะเจ้า
ใช่ครับ ร้านค้าของเรานะครับจะเริ่มภายในวันที่ 9 นะครับในส่วนของวันที่ 8 ก็จะเริ่มจัดร้านแสดงโชว์บางส่วนนะครับสำหรับแขกกรุงเทพที่เดินทางมาในงานเลี้ยงรับรองนะครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ในเริ่มจริงๆจะเริ่มวันที่ 9 ครับตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไปจนถึงช่วงค่ำเลยครับ
ในส่วนของขบวนเจ้าถ้าตั้งเก้ากันนี่จะเริ่มกันสักกี่โมงวันที่9
ตามกำหนดการนะครับพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีของเราจะเริ่มเวลา 9 นาฬิกานะครับ
เจ้า
ขบวนจะเริ่มเคลื่อนจากหน้าที่ว่าการอำเภอประมาณ 8.30 น.นะครับ
อ๋อ
โดยจะเริ่มเคลื่อนไปตามถนนโชตนานะครับ เลี้ยวเข้าสู่หน้าพระตำหนักนะครับผ่านซุ้มประตูป่าขนาดใหญ่ของเรานะครับเข้าสู่บริเวณงานและสนามในพิพิธภัณฑ์ครับ
เจ้า แบบอี้ในช่วงนั้นในช่วงของการจราจรนี่มีการปิดถนนอะไรอย่างจะได้พองก็เจ้าจะได้ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับคนในพื้นที่ตัวเนาะ
ครับ
ว่าแบบในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีรถติดหรือว่าอาจจะมีช่วงของการปิดเส้นทางการจราจรให้หลีกเลี่ยงอะไรอย่างจะได้อย่างเงี้ยเจ้า
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ ในวันที่ 9 ธันวาคมนะครับวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2516 นะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 08.00 น.นะครับ
เจ้า
ขบวน แห่เครื่องราชสักการะของ พระราชยาเจ้าดารารัศมีนะครับของอำเภอแม่ริมโดยพี่น้อง แม่ริมทุกหมู่เหล่านะครับจะเริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะครับผ่านเส้นโชตนานะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปยังพระตำหนัก ดาราภิรมย์ของเรานะครับ
เจ้า
จึงขออภัยในความไม่สะดวกนี้ด้วยครับ
ก็วันหนึ่งเพราะว่าเป็นงานยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นงานสำคัญของพี่น้องชาวเชียงใหม่ตัวถ้าในส่วนของพระตำหนักละเจ้าอยากจะให้เล่าถึงส่วนของรายละเอียดความสำคัญและมีอะไรที่เราจะได้เห็นบ้างในพระตำหนักนะเจ้า
มันจะคล้ายๆกันทุกปีนะครับ ก็คือมีงาน เชิงประเพณีที่เราต้องทำกันเรื่องพระเรื่องบวงสรวงอะไรต่างๆการถวายบังคม
เจ้า
สดุดีเป็นต้นเนี่ยนี่ก็เป็นทำเป็นประจำ ส่วน งานรายละเอียดอื่นๆก็อยู่ที่ แรงศรัทธาของประชาชน แล้วก็ทางอำเภอที่
เจ้า
จัด กระบวนต่างๆมาช่วยกันแสดง หลายปีมานี้ก็จะคล้ายๆกัน เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อให้ ชาวบ้านเข้าใจ งานนี้มันก็เหมือน การเชื้อเชิญ โดยส่วนตัวผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าอำเภอ แม่ริมหรือแม้แต่พื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดเนี่ย มีของดีเยอะมาก ในทุกจังหวัดทุกพื้นที่มีของดีเยอะมากและนี่เป็น จุดสำคัญ หลายคนไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมีคุณค่าเช่นอาหารการกิน เช่นการปลูกพืชผัก เช่นการทำผลผลิต โอท็อปที่พิเศษต่างๆเหล่านี้
เจ้า
ไม่รู้ฮะ ถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ยก็โปรดมาดูงานนี้
อืม
และ คุยกับท่านปลัดอำเภอ <laughs> อาวุโสซะ
เจ้า
ปีหน้า โปรดมาลงทะเบียน
อ
ครับผมเชิญชวน
แล้
ืม
ครับ
วก็เชิญชวน
เจ้า
ให้นำของดีของท่านทั้งหลายเนี่ยมาอวด
บ่ต้องเก็บไว้เอามาโชว์เพราะบัดเดี๋ยวนี้ตังนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเป็นนโยบายรัฐบาลที่เป็นนโยบายหลักเลยในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุน
ใช่ครับ ครับ
ล้านนาซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> ซึ่งในบ้านของเจียงใหม่ของเขานี่มีหลายอย่าง
เยอะเยอะมาก
เสื้อผ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็ของฝีมือเจ้าล้านนา
นี่มือ
อาหารก็เป็นอาหารพื้นถิ่นพื้นเมืองรสชาตินี่ตึงว่าสุดยอดใครมากินก็ต้องติดใจไปบ่ปองานนี่ยังเปิดโอกาสให้ปอก้าแม่ขายเนี่ยมาโชว์แสดงสินค้า
ครับ
แล้วก็ฮือชาวต่างชาติรวมถึงนักท่องเที่ยวมีโอกาสจับใส่วันที่9ก็ไปแอลกันได้
ครับผม ครับตลอดทั้งวันครับ
แม่นกะเจ้า อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเลยนะเจ้าเพราะว่าตอนแรกนี่เป็นงานเหมือนกับเป็นงานภายในเนาะงานระดับจังหวัดตอนนี้จะเป็นงานระดับโลกแล้วนะเจ้าเพราะว่า
<laughs> เป็นยังไง
มีส่วนของศิลปะวัฒนธรรมที่มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นแล้วก็ประชาสัมพันธ์ของดี
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
ของบ้านเฮาตวย
ครับผม
สุดท้ายนี่นะเจ้าอยากจะให้ตังอาจารย์เจ้าช่วยประชาสัมพันธ์งานช่วยเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ไปห่วมแอวกันตวยนะเจ้า
ก็ขอเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็น ชาวต่างชาติซึ่งอาจจะฟังผมไม่รู้เรื่องนะก็ถามคนข้างๆกันแล้วกัน เชิญชวนคนต่างชาติคนพื้นเมืองเชียงใหม่คนกรุงเทพนักท่องเที่ยวที่แวะผ่านไปมา จำไว้เลยนะครับถ้าฤดูหนาวเริ่มเมื่อไหร่ ที่เชียงใหม่ก็ตรงกับวันที่9 ธันวาโปรดแวะมาที่อำเภอแม่ริม ที่พระตำหนักเจ้าดารานะครับเราจะมี ของที่รวบรวม ของดีๆทั้งหลายเนี่ยรวบรวมมาให้ท่านได้ชมได้ชิม แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่านเห็นอยู่ข้างๆหลังทั้งหมดเนี่ยเสื้อผ้า ท่านอย่าไปเข้าใจว่าเป็นเสื้อผ้าโบราณ นี่คือจากของเดิม แล้วก็พัฒนาแล้วเสื้อผ้านี่มีความทันสมัยอยู่ มีกลิ่นอายของอดีตอยู่ และสิ่งเหล่านี้คือจุดตั้งต้นที่จะพัฒนาต่อๆไปในปีต่อๆไป และเชียงใหม่จะมีเสน่ห์กว่านี้จะมีรายได้ดีกว่านี้ พ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขและมีเศรษฐกิจที่ดียิ่งขึ้นครับ เชิญชวนนะครับปีละครั้ง และถ้ายังมีเวลาว่างคืนวันที่ 8 หลายปีผ่านมาเนี่ยคืนวันที่ 8 เราก็มีการกินบ้าง มีการแสดงมีดนตรีบ้าง ถ้าว่างก็แวะมา แต่ว่าไฮไลท์คือวันสุดยอดเนี่ยคือวันที่ 9 นะครับตั้งแต่เช้า 8 โมงไปเรื่อยเลย
ครับ
ก็เชิญชวนครับ
เจ้า ในส่วนของตางท่านปลัดอาวุโสพ่องเจ้าในฐานะตี้เฮาเป๋นหัวเรือใหญ่เนาะตั๋วตั้งตั๋วตี๋ในก๋านรวบรวมหลายหน่วยงาน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะชาวแม่ริมเนี่ย เข้ามาฮ่วมอกฮ่วมใจ๋ร่วมงานนี่
ครับ
ฝากเชิญชวนและประชาสัมพันธ์หน่อยเจ้า
ครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ วันที่ 9 ธันวาคม 2516 ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นเลยนะครับ ขอเชิญมาร่วมงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมีของเรานะครับ ภายในงานนะครับ มีการแสดงศิลปะประเพณีวัฒนธรรมมากมายนะครับ การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อป การออกร้านกาดมั่วโคฮอมต่างๆ นะครับ นอกจากนี้นะครับ ท่านสามารถไปเที่ยวชมยังที่ต่างๆ ของอำเภอแม่ริมได้อีกเช่นกันนะครับ ภายหลังเมื่อชมงานเสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวในพื้นที่ตำบลโป่งแยง ชมอากาศหนาวเย็น จิบกาแฟ หรือเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลเหมืองแก้ว เพื่อถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้ สวนดอกไม้ในพื้นที่ หรือเดินทางไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าดาราภิรมย์ของเราได้นะครับ อำเภอแม่ริม ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
ต้องปักหมุดเอาไว้เลยนะเจ้า ครับ พื้นที่อำเภอแม่ริม เป๋นพื้นที่ก๋านท่องเที่ยวตี้ควรจะส่งเสริมหื้อพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เลยนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าทั้งสองท่านนะเจ้าตี้เข้ามาร่วมอู้จ๋าในรายการของเฮาในวันนี้เจ้า คุณผู้ชมเจ้า พักกั๋นก่อนกำเดียวนะเจ้า ช่วงหน้ากลับมาติดต๋ามรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือกั๋นต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ